สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมาดามเลี้ยงวัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วันกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะออกเดินทางนะคะ จากแคลิฟอร์เนียนะคะ เมืองที่วันอยู่ไปที่รัฐ ออริกอนนะคะ ใช้เวลาในการเดินทางนะคะ ขับรถโดยประมาณ
two A M
สิบสี่ สิบสี่ ชั่วโมง นะคะ
Nothing good's going on right now.
ก็เป็นการขับรถที่ยาวนานมากนะคะ แต่เราเลือกที่จะขับรถไป เพราะว่าต้องการที่จะแวะพักผ่อนระหว่างทางด้วยนะคะ
On my phone again,
ค่ำไหนนอนนั่นนะคะก็
thinking about what I'm gonna send out.
เดี๋ยวออกไปพรุ่งนี้เช้าประมาณตีสองออกเดินทางนะคะ
I don't love you anymore. Maybe wait till I do decide. I don't mean to be a bore, but in the dark I'm not thinking right. I've had it up to here with you. This midnight blah blah blah. Wanna disappear, it's true. No tricks and no ta-da. Let me make it clear to you. These thoughts up in my brain. If I try to make a move, your mind's not gonna change. Shut my mouth and go to bed. Something should be left unsaid. Tone it down. You know I got a whole lot I wanna say. But look around.
Bless you.
No one's looking back now anyway. Anyway. I've had it up to here with you.
บ่กล้าบอกไผหัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป เว้านำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องน่ะจังแม่นลอ ใจน้อฮักเกินขีดแดง อยากเว้าออกไป เผยใจว่าฮักน้องแหงกะติดที่ตรงตำแหน่งหูพอเว้าบ่ออกเลย ย่านเด้ ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอคำเว้าเปรียบเปรยขึ้นคานเนินลม บ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า แต่ใจมันหัก สิหักใจจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดว่าเศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้ซอกเข้าข้างสาวเขาได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่
Morning, Hen.
Good morning. Welcome to Portland, Oregon.
Welcome to Portland, Oregon. หนาวมาก
So be careful because
หนาวมากที่นี่ ดีนะเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย อากาศต่างจาก ที่แคลิฟอร์เนียมากเลย
in ten seven, Jason, uh, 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 Adrian has got a bunch of mail
อากาศแบบ
in the concrete. He picked some up.
ต่างจากแคลิฟอร์เนีย หนาวมากที่นี่
He's the one that's doing the painting of the rock.
ถ้าคิดว่าเรายังเป็นแฟนกัน ก็ช่วยให้ความสำคัญแค่หัวใจกันกว่านี้ได้บ่ ถ้อยคำปลอบโยนห่วงใยจนหอดมือตายคงหาบ่พอ สายตาเย็นชาแท้นอยอมรับว่าท้อแต่พอทนไหว หมื่นพันสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น ที่อ้ายให้คำยืนยันจะดูแลกันหรือจำบ่ได้ จนบ่อน้ำตาแห้งขอดให้ได้แค่กอดตัวเองห้องไห้ ท่องจำคำว่าทำใจเพื่อวันหนึ่งอายใช้ใจมองกัน นี่แฟนเด้อจ้า บ่แม่นว่าแค่ผู้อาศัย เลี้ยงแบบบุฟเฟ่บ่ได้ต้องใช้หัวใจดูแลเท่านั้น อยากลองรับบทนางร้ายหลังจากรับบทนางเอกมานาน หัวใจน้องซ้ำกำปั้นสิเบิ่งแยงกันบ่ได้สันติ ถ้าคิดว่าเรายังเป็นแฟนกัน ก็ช่วยให้ความสำคัญแค่หัวใจกันให้มากกว่านี้ กวาดสายตามองดูใหม่ สิเห็นแฟนอายยืนอยู่มองนี่ ลองกอดแน่นๆสักทีจะรู้ว่ามี น้องนี้เป็นแฟน
ช่วงนี้วันก็จะเก็บภาพบรรยากาศเมืองต่างๆที่วันออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ฟาร์มนะคะ เจอกัน next video จ้าสวัสดีค่ะ